สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MK Auto Review ช่องรีวิวรถหรูรถใหม่ล่าสุดและนวัตกรรมยานยนต์จากทั่วโลกที่เราจะพาคุณไปสัมผัสทุกความหรูหราและความล้ำสมัยของวงการยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในมอเตอร์โฮมที่สร้างเสียงฮือฮามากที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบหก กับ Lamborghini Motorhome สุดหรูที่ผสมผสานระหว่างสมรรถนะระดับซูเปอร์คาร์และความสะดวกสบายของบ้านเคลื่อนที่ได้อย่างลงตัว Lamborghini Motorhome รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบด้วยเส้นสายที่ดุดันตามสไตล์ซูเปอร์คาร์ของค่าย กระจังหน้าและเส้นโค้งเฉียบคมสะท้อนเอกลักษณ์ความเป็นกระทิงดุที่ไม่เหมือนใคร ด้านหน้ามาพร้อมไฟเลดแบบแมทริกอัจฉริยะที่ให้การส่องสว่างเต็มประสิทธิภาพ ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบสอง นิ้วดีไซน์พิเศษช่วยเพิ่มความสปอร์ตและพรีเมียม ทุกมุมของตัวรถเต็มไปด้วยความหรูหราที่โดดเด่นบนท้องถนน เมื่อเข้ามาภายในคุณจะได้สัมผัสกับห้องโดยสารที่หรูหราราวกับโรงแรม ห้า ดาวเบาะหนังแท้ตัดเย็บด้วยมือจากอิตาลี พร้อมระบบปรับอุณหภูมิและระบบนวดไฟฟ้า ห้องนั่งเล่นภายในกว้างขวางมาพร้อมทีวี โอ แอล อี ดี ขนาด ห้าสิบห้า นิ้วระบบเครื่องเสียง Bang and Olufsen รอบคันที่ให้เสียงคุณภาพสูงสุด ระบบไฟ ambient light รอบห้องที่สามารถปรับโทนสีได้ตามอารมณ์ นอกจากนี้ยังมีห้องครัวขนาดเล็กที่ครบครันด้วยเตาไฟฟ้า ตู้เย็นและไมโครเวฟรวมถึงห้องนอนสุดหรูที่ออกแบบเพื่อให้การพักผ่อนเต็มไปด้วยความสบายและสงบ ในด้านเทคโนโลยี Lamborghini Motorhome สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบควบคุมอัจฉริยะผ่านหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ และยังรองรับการสั่งงานด้วยเสียง ระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเชื่อมต่อได้ทุกที่ ทำให้การเดินทางกลายเป็นบ้านอัจฉริยะเคลื่อนที่ที่แท้จริง สมรรถนะของ Lamborghini Motorhome ก็ไม่น้อยหน้าใครขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไฮบริด วี แปด Twin Turbo ที่ให้กำลังมากกว่า เจ็ดร้อย แรงม้าจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อเพิ่มทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมัน ความเร็วสูงสุดสามารถพุ่งได้เกิน สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้จะเป็นมอเตอร์โฮมขนาดใหญ่แต่การควบคุมก็ทำได้อย่างมั่นใจด้วยระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะที่ทำงานได้ดีในทุกสภาพถนน ความปลอดภัยก็ถูกจัดเต็ม Lamborghini ติดตั้งระบบช่วยขับขี่ล่าสุดเช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าและตรวจจับคนเดินถนน กล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์ช่วยจอดที่แม่นยำสูง ทำให้การขับมอเตอร์โฮมคันใหญ่เป็นเรื่องง่ายและมั่นใจ สำหรับราคาที่คาดการณ์ Lamborghini Motorhome สองพันยี่สิบหก จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ซึ่งถือเป็นราคาที่สะท้อนถึงทั้งความหรูหรา ความแรงและความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์กระทิงดูดอย่างแท้จริง และนี่คือ Lamborghini Motorhome สองพันยี่สิบหก สุดยอดแห่งการผสมผสานระหว่างพลังซูเปอร์คาร์และบ้านเคลื่อนที่หรูหราที่พร้อมเปลี่ยนการเดินทางของคุณให้กลายเป็นประสบการณ์เหนือระดับ ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง MK Auto Review เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรีวิวรถหรูและยานยนต์แห่งอนาคตจากทั่วโลก ขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งต่อไปครับ